สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของการออกแบบนะครับในส่วนของตัว Directional Overcurrent Relay สำหรับในส่วนของตัว Directional Overcurrent Relay เนี่ยก็คือเป็น Overcurrent Relay นะครับแล้วก็จะมีการกำหนดทิศทางด้วย นะครับเพราะว่านะครับถ้าเป็น Overcurrent Relay ปกติเนี่ยเราก็จะสนใจแค่ขนาดอย่างเดียว นะครับ เพราะนั้นงานในลักษณะไหนนะครับที่เราอาจจะจำเป็นต้องใส่ตัว directional ไปด้วยนะครับยกตัวอย่างนะครับในกรณีที่เรามี DG อย่างนี้ นะครับ การมี DG เนี่ยเราอาจจะขายหรือไม่ขายไฟเข้ามา ในระบบก็ได้ นะครับเพราะนั้นในกรณีนะครับถ้าเราจะปั่นไฟไว้ใช้เองเนี่ยนะครับเราก็จะไม่มีเงื่อนไขในการซื้อขายกับการไฟฟ้านะครับแล้วเขาก็จะไม่อนุญาตนะครับให้คุณ feed power เข้ามา เพราะนั้นในกรณีนี้นะครับเราก็ต้องพยายามจ่ายนะครับในส่วนของตัว generator ของเราให้มัน match กับ load ตลอดเวลา นะครับ เมื่อใดนะครับที่นะครับโหลดนะครับไม่เท่ากับตัว generation เนี่ย นะครับมันก็จะมีโอกาสนะครับที่จะ feed power เข้ามา ซึ่งในกรณีนี้เราก็จะเจอทั่วไปในกรณีที่เราติด solar rooftop ใช่ไหมครับที่ว่านะครับเราห้ามนะครับ feed power เข้ามาในกรณีที่เราไม่ได้มีการขายไฟให้กับการไฟฟ้า นะครับแต่ว่าปัจจุบันเราก็ยังมีในส่วนของตัว นะครับ Zero Export นะครับที่จะมาจำกัดการจ่ายในกรณีที่เป็นโซล่า แต่ว่าเบื้องต้นวันนี้นะครับเราก็จะใช้เคสในลักษณะเดียวกันเนี่ยนะครับในการออกแบบตัว directional overcurrent มานะครับเพราะนั้นเมื่อใดนะครับที่นะครับมีการไหลของกระแสย้อนเข้ามานะครับโดยปริมาณกระแสเนี่ย นะครับมีค่าระดับหนึ่ง นะครับเราถึงจะเปิดวงจรตรงนี้ แต่ในกรณีที่มีกระแสไหลมาอีกด้านหนึ่งนะครับยกตัวอย่างก็คือเจนตัวนี้เราหยุดการเดินเนาะนะครับแล้วเราจ่าย power จากระบบไฟฟ้าหลักให้กับโหลดเนี่ย นะครับในกรณีนี้ทิศทางของการไหลของกระแสเนี่ยมันมาอีกด้านหนึ่งละ ในกรณีนี้ นะครับตัวนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไร ตัวนี้จะทำอะไรก็ต่อเมื่อนะครับมี power นะครับไหลย้อนกลับเข้าไป โอเค นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราก็จะเซตนะครับในส่วนของตัว directional overcurrent relay ตรงนี้ ซึ่งนะครับในโมเดลของตัว นะครับ directional overcurrent นะครับก็คือตัว F67 นะครับเราก็จะสังเกตได้ว่ามันมี F67 นะครับที่เป็น phase directional อันนี้ก็คือจะเช็คในเรื่องของทิศทางอย่างเดียว นะครับแล้วเราก็จะส่งข้อมูลทิปไม่ทิปเนี่ยไปที่ overcurrent นะครับเพราะนั้นก็จะติดตั้งทั้ง F67 แล้วก็ F50 แต่เดี๋ยวเราจะใช้นะครับที่เป็น directional overcurrent เลยนะครับจบที่ตัวเดียว นะครับก็คือ F67 F50 ตัวนี้ นะครับในการออกแบบ ของเราเพราะนั้นในแพ็กเกจนะครับของตัวโมเดล F67 F50 ตัวนี้ ถ้าเราลองดูในส่วนของไดอะแกรมเบื้องต้น นะครับ มันก็จะมีในส่วนของการวัดกระแสแรงดันเพราะว่าเราต้องดูทิศทางเนาะ ซึ่งเทคนิคโดยทั่วไป นะครับเทคนิคโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นการวัดเฟสตรงกันข้าม เพราะนั้นในส่วนที่เป็นการวัดเฟส ตรงกันข้ามเนี่ย นะครับมันก็จะเป็นการวัด VI angle นะครับ ก็จะดูความต่างเฟสระหว่าง V กับ I นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่1นะครับที่อยู่ในโมเดลนี้ นะครับส่วนวิธีที่2นะครับเราก็จะเช็คทิศทางของ นะครับในส่วนของค่า active แล้วก็ reactive power เลือกเอา นะครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ย นะครับมันก็จะถูกส่งนะครับมาที่ตรงตัว directional logic ตัวนี้มันจะเป็น OR gate นะครับเพื่อที่จะดูว่า นะครับทิศทางที่เป็น forward กับ reverse เนี่ยอันไหนที่เป็นตัวสั่งทิป นะครับแล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็จะมาสั่งตัว overcurrent ซึ่งเราก็ยังมีอยู่ 4 ตัวก็แล้วแต่นะครับคุณอาจจะตั้งเป็น time overcurrent นะครับหรือว่าเป็น instantaneous ก็ได้ซึ่ง default นะครับ2ตัวแรกนะครับเป็น overcurrent นะครับ2ตัวล่างเนี่ยเป็น instantaneous เดี๋ยวเราก็จะเป็น instantaneous เอาง่ายๆนะครับก็คือตรวจจับว่า นะครับมีการไหลย้อนนะครับก็สั่งทิปเลย โอเค ซึ่งนะครับในส่วนของรายละเอียดโมเดลตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้ในจากตัว technical reference เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะมีเทคนิคการวัดนะครับหลักๆก็คือเทคนิคการวัดเนาะ นะครับการวัดใด ทิศทางนะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบเฟสระหว่าง V กับ I ก็ได้ นะครับหรือว่าดูขนาดนะครับของ power นะครับหรือว่า reactive power ก็คือค่าบวกค่าลบนั่นแหละนะครับมากกว่า 0 น้อยกว่า 0แล้วก็จากที่เราได้นะครับมันก็จะไปสั่งอันนี้ก็จะเป็น detail ว่าถ้าเราเลือก voltage นะครับ90 องศาเนี่ยมันก็จะเป็นแรงดัน BC นะครับก็จะแทนเฟส B นะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกในลักษณะที่เป็น voltage cross 30 องศาเนี่ยนะครับแรงดัน VCA นะครับมันก็จะเทียบเท่ากับแรงดัน VC เพราะนั้น detail ตรงนี้นะครับต้องดูเพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะเราจะเลือก setting อะไรยังไงประมาณไหน เพราะนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองนะครับสร้างในส่วนของตัว directional overcurrent relay ตรงนี้ ซึ่งหลักการสร้างก็นะครับเหมือนกับตัว overcurrent แหละนะครับเราก็จะเลือกในส่วนของตัว relay model นะครับของเราก็จะเป็น F67 นะครับ แล้วก็นะครับโมเดล F67 F50 แล้วก็นะครับเราก็ไปเลือก relay type นะครับจาก Global library ตรงนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับเรายังไม่ต้องสั่งทิปเดี๋ยวเราจะดูในเรื่องของ output จากตรง นะครับการวัดทิศทางเนาะว่าเอ๊ะมันมีหลักการอะไรยังไงเบื้องต้น เพราะนั้นวิธีวัดตอนนี้เรามี 2 วิธี นะครับก็คือวัดเฟสกับวัด power ซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาเคาะอีกทีนึงว่าเราจะใช้วิธีไหน นะครับการวัดของเรานะครับ เราก็เป็นการวัด 3 เฟสนะครับทั้งกระแสแล้วก็แรงดัน เพราะนั้นเราใช้แรงดันเฟสนะครับหรือว่ากระแสเฟสนะครับเพราะนั้นเราก็ create CT นะครับอันนี้ก็จะเป็น CT นะครับในกรณีที่เราไม่มี CT นะครับเราอาจจะต้องสร้างใหม่ นะครับแต่นี้ผมมีละ โอเคซึ่ง CT ผมก็ไม่มีอะไร100/1ทั่วๆไปกลางๆนะครับ เราต้องการ VT นะครับเพราะนั้นเราก็จะ create VT จริงต้องเป็น PT เนาะเพราะว่าต้องมีขั้วด้วยนะครับ ซึ่งของผมก็ไม่มีอะไรนะครับเป็น ideal voltage ก็นะครับเป็น 22K โวลต์นะครับ line to line โอเค นะครับจะเป็นล้อ นะครับทับ1ทับ100ทับ110ก็แล้วแต่ เดี๋ยวไงเดี๋ยวต้องอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ โอเค นะครับ เพราะนั้นเราก็จะได้นะครับในส่วนของ นะครับการวิเคราะห์ของเรานะครับ อันนี้ของเราเป็น 1 แอมป์เนาะตรงส่วนของ CT โอเค นะครับ ทีนี้พอเรา add นะครับตัว รีเลย์เข้ามาแล้วเนี่ยเรามาตรงส่วนของตัว โมเดล นะครับ model manager นะครับ ซึ่งเราก็จะได้รีเลย์ นะครับ ปรากฏตรงนี้ออกมา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของนะครับตัวอุปกรณ์แต่ละตัว ทีนี้เราอยากดู result เนาะในเรื่องของการวัดนะครับ เพราะนั้นนะครับตรงส่วนของตัว directional relay ตัวนี้มี 2 วิธี เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองในกรณีที่ไม่มี นะครับตัว DG ตรงนี้ก่อนดูซิว่าresult ที่ปรากฏตรงนี้ นะครับ ถ้ามันมีกระแสไหลจะเป็นยังไง เพราะนั้นตรงนี้เราเพิ่มนะครับทางฝั่ง output นะครับ เราก็จะ run power flow เพราะนั้นนะครับเราดึง output ออกมานะครับ จากตรง signal นะครับหลักๆที่เราอยากได้นะครับก็คือ นะครับในส่วนของตัวสัญญาณ forward reverse แล้วก็ y out นะครับ แล้วก็ ในกรณีที่เป็น นะครับการวัดมุมเฟสระหว่าง V กับ I เนาะ มันเป็นการวัดนะครับในลักษณะที่เป็น 3 เฟส เพราะนั้นผมก็จะดึงค่าพวกนี้ออกมา เพราะนั้นนะครับพอเรารัน power flow นะครับตอนนี้กระแสไหลนะครับเราต้องเช็คก่อนเนาะว่ากระแสว่า ฝั่งนี้มันมองเป็น forward หรือว่า reverse ถ้ากระแสไหลนะครับจากซอสไปที่โหลด นะครับเพราะนั้นตอนนี้นะครับมันก็จะมองว่า นะครับกระแส นะครับที่ไหล นะครับจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้เนี่ยเป็น forward นะครับเพราะว่าจะมีการสั่งทิปเกิดขึ้นในลักษณะที่เป็น forward นะครับ แต่ตัวนี้นะครับอันนี้เราโชว์แบบเป็น tripping time เราเซตตรงนี้ได้ปกติมันจะเป็น power เนาะนะครับ เราสั่งในกรณีที่เราวิเคราะห์เกี่ยวกับ relay เนี่ยนะครับหรือว่า protection เนี่ย เราก็จะเลือกนะครับให้การแสดงเนี่ยเป็น tripping time นะครับ ตอนนี้ tripping time มันไม่ทิปนะครับทั้งที่ forward เนี่ยนะครับสั่ง tripping มาแล้ว นะครับ เพราะว่าตัว overcurrent เราไม่มี นะครับ เรา deactivate ไว้อยู่ เพราะนั้นทิศทางนี้คือ forward เพราะนั้นเดี๋ยวเราทำอะไรตรงกันข้าม ก็คือเราก็จะจ่าย power ตรงนี้ย้อนมา เพราะนั้นทิศทางตรงนี้ก็คือ reverse reverse เพราะนั้นถ้าเราจะป้องกันนะครับการไหลย้อนเนี่ย นะครับตัว overcurrent ของเราอ่ะก็ต้องเซตว่าให้มันทิปตอนที่เรารับสัญญาณ reverse นะครับมาจากตัวการวัดทิศทาง นะครับที่อยู่ใน รีเลย์ของเรา เพราะนั้นนะครับมันเห็นเป็น reverse ทั้งคู่ เพราะนั้นคุณจะใช้วิธีไหนก็ได้ หรือว่าใช้ทั้ง 2 วิธีก็ได้ เพราะว่านะครับทั้ง 2 วิธีเนี่ยมันจะมารวมกันตรงนี้ที่เป็น directional logic เพราะนั้นนะครับผมคาไว้ 2 ตัวก็ได้นะครับตรงนี้ เพราะว่ามันให้ผลเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ว่าเป็น OR gate เนาะตัวที่ไวที่สุดนะครับเทียบ 2 ตัวนี้ก็คือตัวที่เราใช้การวัด นะครับ power เนี่ยนะครับมันก็จะส่งสัญญาณมาไว นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ overcurrent นะครับถ้าเราดูจากโมเดลนะครับมันก็จะมี instantaneous กับ time overcurrent เพราะนั้นผมเซตในส่วนของตัว instantaneous ละกันนะครับเพื่อให้มันเข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะนั้นผมก็จะมีตัวนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะ plot นะครับในส่วนของตัว time overcurrent เข้าไป เพราะนั้นตรงนี้นะครับ ผมรัน power flow ผมรัน power flow ดูค่ากระแส นะครับอันนี้ก็คือกระแสที่มาจากเจนตอนนี้ผมจ่ายอยู่ที่1เมกกระแสก็ประมาณนี้ เพราะนั้นนะครับ เดี๋ยวก็นะครับจะให้มันตัดเนาะ เหมือนกับว่าถ้าผมว่าอาจจะบอกว่า power ที่เกินนะครับประมาณ นี้ อันนี้1เมกนะครับผมอาจจะ ตรงนี้ให้มันไปใหญ่เลยนะครับ 0.2 ดิ นะครับก็คือ power นะครับไหลย้อนประมาณ1เมกเนี่ยก็ตัดแต่จริงๆแล้วนะครับไม่ถึง1เมกก็ตัดเนาะเดี๋ยวเราลองดูสัก 0.5 ดิ ตรงนี้เราก็ลองเปลี่ยน 0.5 1 เนาะ1มันเห็นชัดนะครับเดี๋ยวเราลองลดตรงนี้ลงมาเหลือ 0.5 โอเคเพราะนั้น direction นะครับที่มองเห็นเป็นยังไงบ้าง โอเคเป็น reverse นะครับทุกตัวเห็นเป็น reverse เพราะนั้นนะครับตรง overcurrent นะครับตรงนี้ 0.5 ยังไม่ตัดเนาะ เพราะนั้นนะครับเห็นเป็น reverse ก็จริงนะครับแต่ว่า เราอาจจะต้อง ตรงนี้นิดนึง เพื่อให้มันสั่งทิปได้ ทีนี้นะครับที่ทางเป็น reverse นะครับในส่วนของตัว instantaneous ของเรานะครับก็ต้องเซตตรงนี้เป็น reverse ด้วย นะครับเพราะนั้นมาดูกันนะครับว่า มันทิปหรือเปล่า นะครับในกรณีนี้ ก็ทิปนะครับในระยะเวลา 0.17 ก็ตามนี้เลย 0.17 วิ ทีนี้มาลุ้นกันต่อนะครับว่าในกรณีที่ไม่มี DG นะครับ power นะครับไหลอีกด้านหนึ่ง ก็โอเคนะครับไม่ทิป ตรงส่วนนี้ เพราะนั้นนะครับตรงส่วนนี้ นะครับ forward ถึงจะทิปใช่ไหมครับเห็นเป็น forward นะครับแต่ว่าเราเซตนะครับตรงส่วนของ direction ตรงนี้เป็น reverse เพราะนั้นมันก็เลยไม่ นะครับคนละด้านกันที่มันจะทำงาน ก็ โอเคนะครับเบื้องต้นนะครับก็ประมาณนี้ก็ลอง นะครับดูเนาะความแตกต่างนะครับของไอตัวการ เทคนิคการวัดเนาะเรียกว่าเทคนิคการวัด ของตัว directional ว่าจะวัดในลักษณะเปรียบเทียบเฟสนะครับหรือว่าจะวัดในเรื่องของทิศทาง power ก็โอเคครับนะครับเบื้องต้นในส่วนของตัว directional ก็ประมาณนี้ก่อน ขอบคุณครับ